สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องเงินและจิตวิญญาณบ้างนะครับ โดยต้นฉบับของคลิปมาจากช่อง Spirit Words โดยชื่อคลิปต้นฉบับก็คือ The Secret of Spiritual Money ชื่อคลิปอาจแปลได้ว่า ความลับของเงินทางจิตวิญญาณ เอาละครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่าครับ เมื่อพูดถึงคำว่าเงิน สิ่งแรกที่คุณคิดหรือรู้สึกเมื่อได้ยินคำคำนี้คืออะไร มันเป็นความทุกข์ เป็นความสุข หรือเป็นความโกรธกันแน่ ลองคิดถึงเรื่องนี้อย่างจริงจัง คำว่าเงินได้สร้างแรงบันดาลใจ ได้ให้ความรู้สึกเชิงบวก หรือความรู้สึกเชิงลบหรือไม่ หรือบางทีคุณอาจเป็นหนึ่งในคนกลุ่มใหญ่ที่เหมือนผมก็เป็นได้ เมื่อเร็วๆนี้ผมได้ทำแบบสำรวจสำหรับผู้สมัครรับบทความทางอีเมล และถามคำถามจำนวนมาก หนึ่งในนั้นก็คือ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องประสบความยากลำบากมากที่สุดในชีวิต คำตอบสูงสุดอันดับหนึ่ง คุณคงเดาได้ เรื่องของเงิน สิ่งนี้บอกผมว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องหารือกันในแง่ทางจิตวิญญาณอย่างตรงไปตรงมา เกี่ยวกับเรื่องของเงิน เพื่อดูว่าเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ที่มีต่อทรัพยากรทางกายภาพนี้ได้หรือไม่ หมายถึง ลองคิดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากมีเศรษฐีทางจิตวิญญาณ ผู้มีเมตตาหลายแสนคน ต่างก็ใช้ความมั่งคั่งของตน เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ และงดงามให้เกิดขึ้นแก่โลกใบนี้ เราลองมาพูดคุยเรื่องนี้กันดูดีกว่า ขอให้ผมได้เริ่มต้นวันนี้ด้วยการถามว่า คุณจะทำอย่างไร หากคุณมีเงิน1 ล้านดอลลาร์ในตอนนี้ ถ้าคุณเป็นเหมือนผม คุณอาจไปทำงานเพื่อนำทรัพยากรเหล่านั้น ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อมนุษยชาติในทางใดทางหนึ่ง สำหรับผมโดยส่วนตัวแล้ว ผมอยากร่วมงานกับผู้ยิ่งใหญ่ที่เป็นทีมงานแอนิเมชันและสตูดิโอที่ผลิตวิดีโอ และสร้างเนื้อหาที่น่าทึ่งสำหรับ YouTube และความลี้ลับทางจิตวิญญาณ และบางทีสักวันหนึ่ง อาจจะมีการได้ฉายภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาพิเศษนี้ขึ้นมาจริงๆไปทั่วโลก แต่เดี๋ยวก่อน เรายังทำแบบนั้นไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เพราะมีสิ่งที่มากีดขวาง ไม่ให้เงินจำนวนมากนั้นไหลผ่านเข้ามาได้ ว่าแต่คุณอาจถามว่า สิ่งกีดขวางนี้มันคืออะไรกันแน่ ที่จริงมันเป็นสิ่งที่ใหญ่โตมาก และดำรงอยู่มาเป็นเวลาหลายพันปี ในความสัมพันธ์ระหว่างเงิน และจิตวิญญาณภายในจิตสำนึกของมนุษย์ ผมได้ค้นพบสิ่งกีดขวางนี้ด้วยตัวเองเมื่อเกือบ 9 ปีที่แล้ว ตอนที่สร้างซีรีส์การ์ตูนเล็กๆที่คุณอาจเคยได้ยินชื่อว่าศาสตร์แห่งจิตวิญญาณ ขอโทษที่ต้องบอกว่าซีรีส์นี้ได้รับคำชื่นชมมากมาย แต่ผู้คนจำนวนมากก็ตักเตือนผมด้วยความหวาดหวั่นและความกลัวว่า เรื่องทางจิตวิญญาณและเรื่องเงินไม่สามารถไปด้วยกันได้หรอก ถ้าคุณหาเงินโดยอาศัยสิ่งที่เกี่ยวข้องกับทางจิตวิญญาณ คุณก็เท่ากับเป็นคนทรยศ ตัวผมนั้นมักจะเก็บความคิดเห็นทั้งหมดไว้ในใจ แม้กระทั่งความคิดเห็นเหล่านั้น และในช่วง 9 ปีที่ผ่านมา ผมก็ต้องดิ้นรนกับเรื่องเงินและจิตวิญญาณพวกนี้มาโดยตลอด ผมเลือกที่จะหลีกเลี่ยงบทสนทนาต่างๆในบางครั้ง เพราะไม่อยากทำให้ผู้ชมไม่พอใจ แต่สิ่งที่ได้พบก็คือ การเลือกกระบวนทัศน์นั้น ได้ผลักผมให้เข้าไปสู่กล่องแห่งความเป็นจริงที่จำกัดและคับแคบมากๆ เมื่อซีรีส์ศาสตร์แห่งจิตวิญญาณเติบโต ผมก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งโดยปกติแล้ว ผมไม่ค่อยมีทรัพยากรที่จะมาใช้แจกจ่ายงานออกไปมากนัก ดังนั้นผลก็คือ ผมมีเวลาในการทำวิดีโอน้อยลง แล้วสิ่งต่อไปนี้ก็เกิดขึ้น ผู้คนต่างพากันโกรธที่ผมไม่ทำวิดีโอเพิ่ม ผมก็เลยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากกับสองเรื่องที่ย่ำแย่พอๆกัน สาเหตุที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เพราะผมรู้ว่าไม่ใช่ผมเพียงคนเดียวที่มีปัญหานี้ หรืออาจประสบกับปัญหานี้ได้ในอนาคต แต่ผมมีข่าวดีสำหรับคุณ เราสามารถเปลี่ยนแปลงพลวัตโดยรวมได้ และทั้งหมดก็เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่เรามีต่อเงิน และตัวตนทางจิตวิญญาณของเรา สิ่งนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้กับทุกเรื่องอย่างแท้จริง ดังที่ทุกๆปัญหาสามารถได้รับการแก้ไขและเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเราเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ หากคุณเป็นคนที่เคยประสบปัญหาทางการเงิน คุณก็มาถูกที่แล้ว ตั้งแต่วันนี้ทุกๆอย่างจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไป การทำความเข้าใจเรื่องเงิน จริงๆแล้วมันเริ่มต้นด้วยการพูดคุยในเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเลย แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพระเจ้า หรือคุณอาจเรียกมันว่าเป็นจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานทั้งหมดอันประกอบขึ้นเป็นอนุภาค และในรูปคลื่นแห่งความเป็นจริงทั้งหมด หรือจะเป็นอะไรก็ตามที่คุณเรียกแล้ว รู้สึกว่ามัน work สำหรับคุณ ทราบหรือไม่ เราสามารถพบจิตวิญญาณได้ในทุกๆสิ่ง ไม่มีอะไรที่แบ่งแยกจากความเป็นหนึ่งอันเป็นนิรันดร์ เรามีแนวคิดที่เป็นเงื่อนไขในสังคมที่ว่า พระเจ้าและสวรรค์อยู่เหนือพวกเราเสมอ และอยู่เหนือเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ถามว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ แล้วภายใน ภายนอก หรือว่าด้านล่างล่ะ หรือเราไม่ควรคิดไปถึงด้านล่าง เพราะนั่นคือรังของปีศาจร้ายใช่ไหม ที่จริงแล้วแม้แต่ปีศาจร้ายก็ไม่แบ่งแยกจากความเป็นจริงหนึ่งเดียวอันสูงสุดได้ ในระดับที่ลึกซึ้งที่สุด เราต้องทำความเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือจิตวิญญาณ เพราะทุกสิ่งเชื่อมโยงกันผ่านสนามพลังงานที่เป็นอนันต์ที่ประกอบเป็นความจริงนี้ขึ้นมา ซึ่งสิ่งนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินด้วยเช่นเดียวกัน ผมเองก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจแนวคิดเรื่องพระเจ้าหรือจิตวิญญาณ และนั่นมักเป็นประเด็นที่ปรัชญาเฮอร์เมติกได้อธิบายว่า พระเจ้าเป็นสิ่งที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้ และไม่สามารถอธิบายได้ เพราะความไม่สมบูรณ์และความไม่เที่ยงแท้ ไม่อาจเข้าใจความสมบูรณ์อันเป็นนิรันดร์ได้โดยง่าย แต่อย่าได้กลัวไป เพราะในทุกๆวันและในทุกๆช่วงเวลาที่มีอยู่นั้น พวกเราทุกคนล้วนมีโอกาสที่จะสำรวจความลี้ลับของชีวิตให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และความเชื่อมโยงที่เรามีกับสิ่งที่เป็นธาตุบริสุทธิ์ที่สำคัญก็อยู่เบื้องหลังความเป็นจริงนี้ ธาตุบริสุทธิ์เป็นคำที่เป็นกุญแจสำคัญในเรื่องนี้ เพราะมันมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการเชื่อมต่อช่องว่างระหว่างการพูดถึงจักรวาลกับเรื่องของการเงิน คุณจะเห็นว่ามีธาตุบริสุทธิ์ที่ซ่อนอยู่ในทุกๆสิ่ง เราเข้าใจตามหลักวิทยาศาสตร์ว่าเมื่อคุณซูมเข้าไปใกล้ความเป็นจริงได้มากพอ เราจะพบกับสนามพลังงานที่ดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุด เป็นสนามพลังงานที่ต่อเนื่องไม่เคยหมดหรือว่างเปล่า ดังนั้นแม้ว่าในตอนนี้เราจะประสบกับความขาดแคลนในชีวิต แต่พลังงานของธาตุบริสุทธิ์ที่ประกอบทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมา ไม่เคยมีความขาดแคลนใดๆทั้งสิ้น บทเรียนที่นี่ก็คือ ผ่านทางการตระหนักรู้ที่ว่า พลังงานนั้นมีอยู่ในทุกหนทุกแห่ง และแทรกซึมอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างอย่างต่อเนื่อง เราได้เกิดความรู้ที่ว่า มีรากฐานที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เป็นพื้นฐานในทุกสิ่งทุกอย่าง ในมุมมองทางจิตวิญญาณ เราสามารถรับรู้สิ่งนี้ได้ ราวกับว่า มีพระเจ้าทั้งพระองค์ปรากฏอยู่ในทุกขณะ ผ่านที่ว่างและกาลเวลาทั้งหมด ข้อจำกัดในแบบที่เรารู้จักนั้นไม่เคยมีอยู่จริง อย่างไรก็ตาม สิ่งที่มีอยู่จริง คือการตระหนักรู้ที่เป็นข้อจำกัด แน่นอนว่ามีกลุ่มของความยากจน และการตกเป็นเหยื่อของการกีดกันอยู่บ้าง และในขณะเดียวกันก็มีพลังงานอันไม่มีที่สิ้นสุด และเป็นพลังงานจักรวาล ซึ่งสรรพสิ่งทั้งหลายส่งต่อกันมา พวกเราดำรงอยู่ในสนามอันทรงพลังนี้ เช่นเดียวกับปลาที่แหวกว่ายอยู่ในน้ำ ด้วยทัศนคติทั้งหมดที่ว่าไปนั้น คุณจะหมดไอเดีย หมดโอกาส เพื่อความรัก สุขภาพ และความเจริญรุ่งเรืองอย่างแท้จริงได้หรือไม่ กุญแจที่จะไขไปสู่ความมั่งคั่งอันไร้ขีดจำกัด นั่นคือธาตุบริสุทธิ์อันไม่มีที่สิ้นสุด ที่สามารถเคลื่อนผ่านคุณได้ หากคุณเปิดโอกาสให้ตัวเองเป็นสื่อกลางสำหรับมัน และอาจตกอยู่ในรูปแบบที่แตกต่างกันได้อย่างมากมาย คุณสามารถใช้รูปแบบของการสร้างความสุข สุขภาพ อาหาร การเงิน หรือประสบการณ์อื่นใดก็ได้ตามที่คุณต้องการ พูดง่ายๆก็คือ ให้เราเปิดใจที่จะรับประสบการณ์มากมายเหล่านี้ ผ่านทางความคิดสร้างสรรค์ ความเฉลียวฉลาด และความตั้งใจ ที่จะทำสิ่งดีๆด้วยหัวใจที่เปี่ยมรักของเรา จากเรื่องราวทั้งหมด ว่าแต่เงินนั้นแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ วิธีที่เรียบง่ายที่สุดในการมองเงินก็คือ มันเป็นพลังงาน เป็นสิ่งซึ่งสะท้อนการแลกเปลี่ยนคุณค่าที่คุณสามารถสร้างขึ้นในโลกร่วมกับผู้อื่นได้ เมื่อคุณได้สร้างคุณค่าบางอย่างขึ้นมา ก็มีคนอื่นที่เต็มใจที่จะแลกเปลี่ยนพลังงานของตัวเองเพื่อให้ได้มัน และเงินคือภาพสะท้อนทางกายภาพของพลังงานนั้น แต่ขอเตือนไว้ก่อนว่า เงินทั้งหมดไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาในแบบที่เหมือนกันทั้งหมด เงินสามารถถูกสร้างขึ้นมาได้ในแบบที่เป็นแง่บวกและแง่ลบ คุณสามารถได้เงินเป็นพันเหรียญจากการขายสิ่งเสพติดให้กับคนติดยา ซึ่งนั่นเป็นเงินที่สกปรกอย่างแท้จริง หรือคุณอาจได้รับเงินหลายพันดอลลาร์จากการที่ผู้คนให้การสนับสนุนคุณในการสร้างการเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคลอย่างลึกซึ้งให้แก่ชีวิตของพวกเขา ซึ่งนั่นเป็นเงินที่สะอาดกว่ามาก บทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเงินเมื่อเร็วๆนี้ นั่นก็คือ การที่จะเริ่มสร้างเงินขึ้นมาได้ เราจำต้องเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงทัศนคติ เปลี่ยนระบบความเชื่อของเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ และมองมันในแง่ที่แตกต่างออกไป ด้วยการทำแบบนี้เราจะเปิดตัวเองไปสู่กระบวนทัศน์แบบใหม่ ที่เราดำรงอยู่ด้วยความบริบูรณ์ทางจิตวิญญาณที่สามารถสร้างความมั่งคั่งได้เช่นเดียวกัน คุณต้องเต็มใจที่จะรักเงินมากพอๆกับที่คุณรักด้านอื่นๆของชีวิต ซึ่งไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเทิดทูนเงินว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ให้ยกย่องมันว่าเป็นรากฐานอีกประการหนึ่งของชีวิต ควบคู่ไปกับสิ่งอื่นๆ เช่น อาหาร หรือการปลูกสวน หรือการไปที่ยิม หรือการไปดูหนัง ผมไม่อยากหมกมุ่นกับพระคัมภีร์ไบเบิลมากเกินไป แต่ก็มีคำที่น่าสนใจที่อยากแบ่งปันจากพระเยซู มีผู้กล่าวว่าสมบัติของท่านอยู่ที่แห่งใด หัวใจของท่านก็จะอยู่ที่แห่งนั้นด้วย เราต้องจำไว้ว่า อย่าได้วางหลักประกันความปลอดภัยของเราไว้กับสิ่งของทางวัตถุเพียงอย่างเดียว แต่ให้ไว้วางใจในพลังงานที่อยู่ภายในตัวคุณเองมากกว่า เมื่อมีการหยั่งรากลึกทางจิตวิญญาณได้แล้ว การหาเงินย่อมไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น จากผลที่คนคนหนึ่งได้ทำความดีให้แก่โลก เพื่อเป็นการสนับสนุนคุณให้สานต่องานในระดับที่สูงยิ่งขึ้นไปอีก เอาละครับ เนื้อหาในคลิปก็จบลงแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแง่มุมที่เรื่องเงินมาเกี่ยวข้องกับเรื่องทางจิตวิญญาณ ก็หวังว่าจะสามารถมอบแนวคิดบางอย่างให้แก่คุณไม่มากก็น้อย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาถึงตรงนี้ ขอบคุณทุกท่านที่กด Subscribe ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ที่มอบให้ และขอบคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับท่านที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ สวัสดีครับ